ที่บ้านบอกให้เอาเอื้อนี่เด้อก็เป็นไห้เป็นไห้
เปิดแล้วบ่ โอ้ยยังไม่หนูเด็กไว้
เห็นเขาอยู่ว่าไปเบิ่งบ่ค่ะ
ก็ซุกก็ใช้คู่โลกบ้านนี้บ้านมายาย
เห็น
มา
เงียบเจอมาผีดี
ที่มีตัดเอาบ่
บ้านสิ
เพราะว่ามันอันนั้นมันเห็นสั่งได้
มือแต่เราแล้วเนาะ
เออ let's go เออเออมามามาดีกว่านี้เอ้ย
มือเบ้ออยู่แล้ว แม่ให้ป่ามากก็เป็นสีเย็นเนาะ
แม่มาติแหละ
ก็ได้
ตาดบ่อยู่นั่น
สบายด
สบายดีพี่
เห็นไหม
ีสบายดี
น้อง
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ปากว่าไง โอ้ยเขา
น้องสุขสาวลาวใต้
คนนี้ติดตัด
<laughs> สาวสุกค่ะก็เดินทางมาแต่สวรรณเขตเด้อพี่น้องค่ะก็มาหอเทือนสดๆร้อนๆเลยตอนนี้แล้วก็สิมาถ่ายคลิปกับน้องดำบ่ได้
มันเป็นพ่อน
ไปอยู่สวรรณเขตสามคืนไปนอนสามคืนเนาะทุกคนค่ะก็สิได้มาถ่ายเออบางบางคนก็แบบว่า เออถ่ายคลิปกับน้องดำแน่น้องดำออกกล้องบ่ค่อยได้ไปนำกันช่วงนี้ไปแต่กับสาวเถงแต่สาวพ้นยังบ่ได้ไปนำกันเป็นทีถ้าก็เลยไปถ่ายคลิปอยู่บันโซไปตามติดชีวิตเพิ่นสองมื้อเนาะทุกคนอืม
สองมือ
<laughs> แบบแต่ว่าเพิ่นอยู่บันซอกเด้อพี่น้องสาวพ้นไปอยู่บันซอกเลยแล้วก็จะครึ่งปานใดสิได้มายามบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปอยู่บ้านครัว <laughs> ไปอยู่บ้านครัวนะคะท่านผู้ชมเอาผัวแล้วก็แน่ดีแล้วเนาะมีจากบ้านนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สภาพว่าเนาะ เอฟ ซี บอกว่าอย่าพาให้สาวพ้นเอาผัวสิแท้แม่นดีเอาแล้วก็ไปไงไม่ญี่ปุ่นเขาว่าสบายดีพี่น้องกันติ <laughs> ไม่ญี่ปุ่นอยู่หลังกล่องเด้อพี่น้องเด้อฮากะมาไม่ญี่ปุ่นกะมาสบายดีก่อนไม่ญี่ปุ่นกะฮากะมานำกันนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เขินเดี๋ยว
เมื่อยว่าไม่ญี่ปุ่นขี่รถมาแต่สวรรค์
เมื่อยเด้อเนาะ
ยางรถกระแตกพี่น้องเอ้ยขี่รถมา
ไกล รถแตกมานำทางพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไม่เงินเปลี่ยนตี เอาก็สิมามือนี้กะ
เออมาเบิ่งน้องซุกแกะกล่องอัน
เออเฮาเฮาเฮามาแต่สวรรค์กับพอดี
ของฝากจากเอฟ ซี เพิ่น
เออ เครื่องฝากจาก เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาเฮาก็มาฮอดมื้อนี้เนาะแม่นว่าเออวานนี้แต่ว่าสาวสุกยังอยู่สวรรณเขตกำลังเดินทางมา กำลังเดินทางมา แล้วก็เลยมาแวะเอากล้องเนาะทุกคนเนาะก็คือว่ามี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากของมาให้สิมีอิหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะอยู่ในนี้สาวสุกก็แกะสกอตบ่ทันได้เบิ่งก็เลยว่าเออคิดออกแล้วก็เออสิมาถ่ายคลิปซะ มี เอฟ ซี ทางสารคามเนาะพี่น้องแต่เฮาสิบ่ระบุชื่อว่าแม่นไผเนาะก็คือเพิ่นได้ฝากของมาแล้วก็บอกว่าเออให้ปันกันกับน้องดำหั้นแหละเนาะ แบ่งเสื้อให้น้องดำ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นว่ามีอิหยังอยู่ในนี้เพิ่นก็บอกเฮาอยู่แต่ว่าเฮาสิมาไขให้พี่น้อง เอฟ ซีเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่เนาะ
คุณเพิ่นแน่น้องดำ ขอบคุณหลายๆ
มาเบิ่งนำกันเด้อ มาแต่สวรรค์ครั้งแรกเด้ออันนี้พี่น้องที่มี เอฟ ซี แก้ง่ายเนาะเพราะว่าถ้าสุเอามีตัดตัดสกอนมันก่อนแล้วจึงมาถ่ายคลิป สิมีอิหยังแหน่ทุกคนมาเบิ่งนำกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยก็คือเอออะไรวะเนี่ย น้องดำจกเบิ่งมีหยังแหน่
อันนี้สิเป็น
อู้น่าจะเป็นขาตั้งกล้องทุกคนเนาะ
อะไรเนี่ย
เออเพิ่นว่า น่าจะเห็น <laughs> ในคลิปเช้าซุกเนาะหอบขาตั้งกล้องมานุงตุงนิ่งขาตั้งกล้องสาวสุกมันมีดอกไผ่บัดนี้ค่ะ และเอออันนี้มันน่าจะพกพาง่ายนะทุกคนเป็นขาตั้งกล้องที่แบบเพิ่นว่ามันมีรีโมทบ่มันน่าจะมีรีโมทเนาะ สาวสุกเคยเห็น ใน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 เฟซในหยังเนาะเพิ่นเพิ่นขายนะเพิ่นก็เลยเออลองซื้อมาให้สาวสุกใส่แต่ว่ามันก็จับได้สบายเฮาไปหันมานี่มันก็พกพาสะดวกเนาะมีขาตั้งกล้องอันนึงแล้วก็มีหยัง
จาก
โพมมันนี่มันมีปุ่มโฟมล้างหน้าอู้โจ้มามีหลามีหยัง มีโฟมล้างหน้าทุกคนอันนี้โฟมล้างหน้าแบบว่าเป็นซิวหนาจะแม่นเนาะนี่เด้
อันนี้ อะไร
สูตรลดสิว
เสื้อ
เสือ
นี่ทุกคน
มึงก็เบิ่งนำแน่
ป้ามีเสือเนาะทุกคนเนาะ
เออสิกันยาว
เสื้อที่ยาว
อู้เสือแขนยาวเสือกันลมลองนุ่งเบิ่งว่าล่ะลองนุ่งเบิ่งมาค่ะ
ไปเมื่อกันเด้อ
<laughs> เดี๋ยวเปล่า ดำนะ เอาลองนุ่งโอ้ตัวนี้เออตัวนี้งามเอาตัวนี้เอาตัวนี้
ก็ให้นำ
เพิ่นว่าให้เสือกันลมให้ปันกันคนละโตไอ้เพิ่นว่า ไอ้เพิ่นอยู่สารคามทุกคนเนาะมีปุ่งอู้
ฟ้า
อุ้ยทุกคนเสือมันหนาเนาะ
ว่าตัวนี้ซื้อมาหนา
มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเนาะทุกคนที่มันเป็นแบบของแข็งเนาะทุกคน
มันจะลำละครอะไรน้ำหมู
ตัวละพันกูอันนี้เพิ่นบ้านจัก่ตัวเท่าไหร่เนาะ
ซื้ออยู เพิ่นซื้ออยู่ไสล่ะบัด
โอ้ยว้า เสื้อแขนยาวทุกคนนี
ซุปเปอร์มาร์
่
เพิ่นซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตพุ่นแหละนี่จ้ะ
สวยมาก มันบอก
เปอร์มา
ซุปเปอร์มาร์เก็ตมันคืออะไรแม่ คืออะไร ฉันไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมคือแบบว่ามัน
แหม
ซูเปอร์
หางคือหยังนี่
นอก
มาร์เก็ต
ล่ะ
แม่นบอกแม่เขาไม่เคยไปแม่
โอ้ข้อยเคย
เฮ้ยแม่ญี่ปุ่นเคยไปทุกคนอ่าได้เสือคุราโตแล้วเนาะทุกคน
บ่เคยดอกพี่น้องเอ้ยว่าไปจั่งซั้นล่ะ
ก็คือสิมีอันนี้เป็นไม้มันติดมานำอันนี้บ่ เป็นไม้อันนี้
ไม่
ไม้อันนี้เท่ากับ
ไม่
น่าจะหนีบใช้ข้อเสือนะทุกคนเนาะ อู้ พอดีเลยซาซุกอัดกล่องหนาทุกคนมันบ่ค่อยได้ยินเสียง
หมักอัดกล่อง
เสือกัน
เสือกีฬาอะนี่เนาะทุกคนกระดาษจะหนีบ
อย่างนั้นเนี่ยอะไร
ใบประมาณนี้
เออ
อันนี้มันจะเป็นเสื้อจ้า
อิหยังอีกบัดนี้
อันนั้นยังวะ
ว้านี่ โพมล้างหน้าเขาเคยใส่เด้นี่ทุกคนโพมล้างหน้านี่ซาซุกก็ใส่เลยทุกคนแต่ว่ามันเบิดแล้วบ่ทันซื้อบ่มีเงินซื้อ
มันจะบานหน่อยกว่านี้เนาะ
พอดีฝากมาให้
กำลังเบิด
เออพอดีเพิ่นฝาก
พอดี
เลย
มาให้ด้วยทุกคน
อันนี้นี่ยังก็บ่เข้าใจ
อ้า อู้
อะไรนั่นน่ะก็
อันนี้พรนะท่านท่านแม่ <laughs> ท่านแม่
นั่นแม่
อันนี้อะไร
มันมีอีกอันหนึ่ง
เอ้ยมันอ่อนเนาะอีหยังนี่
อันนี้เด้เขาฮักนี่เด้
เออแก้เบิ่งเบิ่งค่ะ
เขาฮัก
นะอันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้มันมาน้ำกันนะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นดีโหมดในในขากล่อง
เอียง
ดีโหมดแบบว่าเฮาเวลาถ่ายรูปแบบ
ให้หูบอกในเด้อว่าเอียง
เซลฟี่เฮาไปกับหมู่มีคนถือกล่องเฮาก็เออตั้งแล้วก็กดได้ ปังอยู่นะ แล้วก็ยังอีก <laughs> เลยวะไม่ผ่าบ่ผ่าไปเลย
นี่เด้มันนี่เด้เขาฮักเขาเขาใส่อีก
มันหยังน่ะ
เออยังกะยา
อิหยังน่ะ
<laughs> มาเบิ่งเสือนี่ก่อน
คือว่ายาสีฟัน
เสื้อกีฬานะท่านผู้ชมว้ายแม่ญี่ปุ่นลองนุ่งเบิ่งมาค่ะ
โอ
แม่ใหญ่ปู
เราซื้อเสื้อกี้ฬาให้พอดีคนละโตโดนน้องดำเอาสีแดงนี่ดิ
เนี่ยพูด
อ่ะดูเสียดูเสียแม่ญี่ปุ่นบ่
ให้อีมี่เด้อุ้ย
ว้ายมันเอ้ยสีดำสิเด้
สีดำ
อโชโก
ปูน แม่จะมีแต่ตัวใหญ่
ป๊อเสือกีฬาอะ
ไอ้เบาแล้วในตัวหนึ่ง
ๆคนเดียวสีฟ้า
เบาแล้วมาเอาไหม <laughs> เอาให้เบาแล้วตัวหนึ่งทีละ
ไปเอาไปห่มให้เขาเห็นเลยไป
เอาเฮากับปันกันนุ่งเนาะเฮากับนุ่งเองนี่เด้มันก็มีอยู่
พอได้แต่สีฟ้าอะเนาะ
ลองลองลองเอาแกะเสือแกะเสือข้างในออกก่อนบ่ <laughs> น่าจะพอดีแหละทุกคนเนาะเบิ่งเบิ่งขอสิลองนุ่งเบิ่ง
สามตัว
ปอ
สี่
ครับอู้
ออกไปหัวกันน้ำ
เออสวยอยู่นะน้อยนุ่งมาต้องแก้ไป
ใหญ่ก็หัว
โอ้มันมันจะมีเสือข้างในมันก็เลยแบบเป็นใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะสภาพเฮาก็คือแบบว่ากำลังลงตะโหลดดูนะ
อืม
ว่าได้นะมาแบะเอาเลยนะทุกคนเฮา
ต้องกระตุกกระตักเนาะ
นี่เนี่ยเปลือกชิวเปลือกปะ
โล
แม่นบ่ฮะเอออุ้ยแม่ไม่ใช่ปรุงแก้แต่เสือตัวนี้เบิ้งติละพืชติละ
ให้พ่อใหญ่ด้านตัวนี้ไหม
ไซส์เสือตัวนี้แหละบ่ได้
โอ้ยดำกับความและถือตัวนี้ยังทำอยู่
ตัวนี้เราซื้อมาให้เฮาโดยเฉพาะเลยตัวนี้ ว้าเบอร์เจ็ดนี่เด้ทุกคน
เบอร์เจ็ด
เสื้ออิตาลีทีมชาติอิตาลี บอกเมียนนั่นแหละ
อะไร
พอล้านนี่ที่จะโต
ชอบมากเลย
ตัวใหญ่
สาวสุกเป็นคนมักเสือกีฬาเนาะ เรากันนะเซียน สาวสุกใส่เสือกีฬาไม่ใช่ปรุง
สีแดงหันให้เบาเดียว
นี่เสือกีฬาขอบใจนี่ติน้องดำเอาสิปันกันนี่เดี๋ยวเพิ่นเอา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะน้องดำได้เสือตัวนี้เอาทุกคนเนาะเอากระไหลคนละตัวเอาสิไปปันกัน แล้วก็มีอีกมีอีกมีอีก อันนี้เป็นแนวรถซิว
ยังมันอันนี้โอ้
จะน่าจะเป็นจำซิวเนาะทุกคนเนาะ เจลแต้มสิวสูตรเข้มข้น ยุบสิว เออ สิวจำสิวจำบริเวณสิวนะทุกคนนี่ดิ
โอ้
ช่วยสมานแผลไม่ทิ้งรอยเออเม่นเม่นนี่ดิสองอันสามสิบจับน้องดำมีซิวกับจับน้ำกันเนาะทุกคน <laughs> ในการนี้จะเป็นครีมกันแดด อายเพิ่นว่ามีค่าคองน้ำอยู่ในนี้เนาะทุกคนค่าค่ากล่องค่าแบบว่าแบบว่า ค่าขนส่งโอ้ยบอกให้งงกับงงเลยเนาะพี่น้องก็ได้
มันว่าว่า
ครั้งแรกตื่นเต้นพี่น้องเออใครกล่องครั้งแรก อัน
มี
โอ้ยสังหารเนาะ
นี้ให้น้องดำใส่นะปันกันใส่นะทุกคนมันได้ซองนี่ดี ปันกันเนาะนี่
หากมึงให้เอื้อยนะเด้อตู
ฝากไม่เอื่อยเดือนหนึ่งให้จ้าฝนอยู่วันโชว์พี่น้องฝากไปพอดช่องช่องกับฝากชิพัน คุ้มไหม
อืม
เออนี่พี่น้องนี่
ซองหาพันค่ะผักที่พัน
ทุกคนเพิ่นว่ามีค่า
โอ้อันนี้อันนี้เงินเขา
อ่าทุกคนเพิ่นว่ามีค่ามีค่า
พาคนชงนะฮะ
ขนส่งอืมนี่เด้นี่ก็พ่อเลยนะ
อืม
สามร้อยค่าผักก็ประมาณนี้นะทุกคนเนาะอันนี้สามร้อยบาทเพิ่นมาเรือหันให้ซาวสุกใส่นะทุกคนนี่ก็พอดีได้ใส่
สามร้อยบาท คุณละลายดิพี่
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอายเพิ่นหลายๆเนาะขอบใจหลายๆดีใจแฮงเนาะ
แล้ว ปวด
ดีใจอีหลีครั้งแรกเด้อไอทีได้กล่องของฝากจาก
ขอบคุณหลาย
เอฟซี
ๆเอาเมื่อละบนเมื่อละบน
จากฝั่งไทยเอ้าโตปินได้
อ๋อนั่นมันสูงอย่างนั้น
โตลมป้ออะไรมันก็ลายเนาะพี่น้อง
ถ้าไปยืนมันกระตุกไป
นี่เด้ ได้เสือ ได้เสือ
เสือกีฬาสี่โตว
จักตัว หนึ่งสี่โตเนาะ
บัดเสือนี่สอง
เสือเสือกระล่มสองแล้วก็
แม่น นี่มันยัง
เจลแต้มซิว
นี่เด้ตัวเขาใส่
แต่ก็มีเงินค่ะ มีเงินค่ากล่องแล้วก็เหลือเหลือใช้พร้อมเนาะทุกคนขอบใจเด้อขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆอ้ายเพิ่นอยู่สารคามเนาะทุกคนเพิ่นผากมาเพิ่นว่าสิผากมาเครื่องก็พวมมาฮอดบางมื้อวันจันทร์เนาะทุกคนแต่ว่าเรายังอยู่สะหวันนะเขตก็เลย
มื้อนี้วันค่ะ
อืมมื้อนี้วันที่สองเนาะอืมได้ค่าตั้งกล้องพร้อมได้ทุกคนนี่ก็โฟมล้างหน้าอันนี้โฟมสำหรับแบบเป็นสิวเนาะน่าจะแม่นเพิ่นเห็นสาวสุกสิวขึ้นทุกคนเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้ซื้อลองมาใส่แต่ว่าสาวสุกก็ใส่แบบนี้อยู่แล้วแหละทุกคนนี่ก็ได้ค่ากล้องป้าได้หลายเติบเนาะอู้ขอบใจเพิ่นได้หลายเด้อ
ลาย ขอบใจเด้อ
แม่ญี่ปุ่นมาก่อน <laughs> แม่ญี่ปุ่นขอบใจเนี่ย <laughs> แม่ญี่ปุ่นขอบใจเนี่ยแม่ญี่ปุ่นเขินนำเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่แล้วเธอจะไปยืนทำไมเขียนโต๊ะ
ขอบคุณเด้อ
อืม ดีใจว่าแม่ญี่ปุ่น <laughs> แม่ญี่ปุ่นดีใจเว้ย
ดีใจตื่นเต้นนะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แต่ว่า มีอีก ไอ เอฟ ซี ผู้หนึ่งเนาะทุกคนเฮาสิมาเว้าเลยก็สิมาขอบใจแล้วเลยขอบใจผ่านทางคลิปเลยเนาะทุกคนก็คือเพิ่นได้ฝากเงินมาให้สาวสุกเพิ่นว่าเห็นสาวสุกอยากกินทุเรียนเนาะเพิ่นก็เลยเออเพิ่นว่าฝากเงินมาให้สาวสุกไปซื้อซื้อหยังกินก็ซื้อเนาะทุกคน
ซื้อทุเรียน
<laughs> เออซื้อหยังก็ซื้ออะไรทุกคน
ทุเรียนไทยมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เพิ่นก็ได้
ก็เลยผากมาหลาย
เพิ่นฝากมา สามพัน กับ สาม
ห้าร้อย
สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อยพวกไปแลกเป็นเงินญี่ปุ่นก็จะเสียเท่าไหร่
ไป
ทุกคนแหละ
สามร้อยหันให้ในเด้อสิไปซื้อหอยหอมฝากมาให้ดาบ่าว
สามพัน <laughs> ไม่ใช่หนู
ว่าวุ่นเขาโอ้
ขอบใจเด้อขอบใจอ้ายเพิ่นทั้งสองคนเนาะที่ฝากเงินมาให้แล้วก็
ใจเด้อ
คุณหลาย
อ้ายอ้ายที่ฝากเครื่องมาให้เนาะขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆอู้ดีใจ ดีใจแฮงครั้งแรกเลยทุกคนครั้งแรกเลยแล้วก็บางอันนี้เงินเดือนสาวสุกเงินเดือน YouTube ออกเนาะพี่น้องเนาะสิปันให้เด็กๆใส่อยู่ปันให้น้องดำใส่ที่เพิ่นไปถ่ายคลิปเนาะให้แบบให้เฮาสิให้เลยซะเนาะทุกคนเนาะเงินเดือนเฮาออกเงินเดือนเฮาออกบางช่วงเสมอเนาะทุกคนแต่ก็ไล่บ่ได้แบบว่าก็สิปันกันใช้เพราะได้เป็นแรงใจกำลังใจแบบถ่ายคลิปนำสาวสุกต่อไปเพราะได้แบบว่าเออก็ยังมีแบบว่าน้ำมุกน้ำใจให้กันหั้นนะปันกันเอาออกก่อนลืมได้นี่นะไปเอากล่องออกมาละ
ดีด้วยเด้อ
เอากล่องออกมา
ไปเอาออกมาโลดไปเอากล่องค่ะเอาก็สิว่าปันผลก่อนเนาะเฮาบ่เฮาไหลบ่หลายเนาะทุกคนก็พอได้ใช้พอได้จ่ายพอได้ซื้อกินหั้นแหละเนาะเฮาก็สิให้แม่ญี่ปุ่นหา สามแสน เนาะทุกคนให้เราใช้บางเดือนก่อนก็หาอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนก็ให้เราเทื่อละน้อยเพราะว่าสาวสุกก็ได้เงินเดือนบ่ค่อยหลายเนาะถ้าผู้ใดถ้า เอฟ ซี อยากให้สาวสุกได้เงินเดือนหลายๆก็ฝากทุกคนเป็นแรงดึงเออเป็นแรงที่แบบว่าผลักดันให้สาวสุกได้เงินเดือนก็คือแบบว่าเบิ่งคลิปหั้นแหละเนาะเบิ่งคลิปให้สาวสุกแล้วก็เบิ่งโฆษณาฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์เนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้เฮ็ดคลิปนะเนาะก็พอได้พอได้ใช้อยู่หั้นแหละเนาะก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิไปให้สองเฒ่าแล้วอีกเนาะทุกคนว่าพี่ว่าพี่ปันผลมื้อนี้
ให้เขาเห็น
ให้คนละแสน
จะให้เขาเห็นได้
ให้คนละแสนเอายังสิเว้าอยู่เอา
เอาไม่สิเกี่ยวไม่สิเกี่ยว
จะโอ๊ย ข่อยบ่เอาหลายปานนั้นดอกบ่เอาดอกลูก
เอา
เอา
เอาไว้
ให้เขาเอาไว้ก่อนนะอันนี้ก็ได้
เอา เอาไว้
บ่กี้หันใบดอกเอาให้เขา
อันนี้ น้องน้ำก็ได้เสือได้ยังเนี่ยเขาก็ใส่ไปซื้อขนมก่อนเนาะร้อยหนึ่งบ่พอแอบใส่เงินหลายดอกถ้าอะไรได้หลายจังเสียมาให้
เออพอแล้วซ้ำนั่นลูก พอแล้ว
นะทุกคนนี่ให้น้องดำเด้อตอนนี้
เอออยู่ดี
มาพี่
น้องดำลอยหนึ่งเดี๋ยวตาย
มีแห้งลูกเอ้
ให้น้องดำร้อยหนึ่งนะทุกคนเอาขอบใจติ
เลยนะ อยู่ดีมีแห้ง
ขอบใจเอฟ
ขอบใจเด้
ซี นำ
อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบใจดีๆดี
เหมาแต่ไทย
ขอบใจดีๆขอบคุณค่ะบอกจะไทยหนู
เอา
เออ
คือบอกให้พรเนี่ยให้พรเอฟ
เออ
ซีหน่อยดิ
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อให้
เออให้อยู่ดี
ให้
โชคให้มานเด้อลูกเด้อ
ให้พร เอฟ ซีที่มาเบิ่งคลิป
เออให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขให้มาให้ร่ำให้รวย
อืม
มีเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ด้วยขึ้นกว่าเก่า
ขอบใจ
สาธุพอยลาดก็ไปปรุงกัน <laughs> น้ำกัน <laughs> จนใน เอฟ ซี สิว่าเอ้าพอยลาดเดี๋ยวสิเอาสิอันนั้นอันนี้ได้สะ
เออมีแต่นอนมีแต่นอนนั่นน่ะ
<laughs> บัตรผู้นี้ได้สะ <laughs> ผู้นี้ได้สะ
ใจดี
เออบัตรบัตรอะไรเอาเมื่อก็นะคะสิเอาหายฝากไปให้วันใหม่พาใส่นะทุกคน
เออ เออก็เป็นแรงคิดแรงใจ
พอได้ใส่พอได้จ่ายเห็นแล้วเนาะทุกคน สาวสุก็ยังสิใส่หันใส่นี้ได้เท่าละน้อยก็เอาแล้วเนาะทุกคน
มันอยากนำ
เออ
หอบอันนี้ก็ปะนั่น
น้องดำได้ร้อยหนึ่งพอเอาไปแตก <laughs> ป้าเครื่องเขาเก็บใส่กล่องไหมล่ะเก็บใส่กล่อง
จะเอาไว้ใส่อันกอง
เก็บเอาเมื่อไหร่
กล่อง
เอาไป
แบเอามือนี่บ่ละวัน
แม่นแบเอามือนี่แหละค่าฝากเครื่องหกสิบห้าพัน
มันลงแล้วไป
ประมาณสองร้อยนะพี่น้องเนาะประมาณร้อยกว่านี่แหละ
เออไม่นี่
ค่าฝากเครื่องก็มีเรือใส่เนาะก็ขอบใจอ้ายเพิ่นนี่ล่ะเอาเก็บเก็บ
มึงไหนที่มี
ปันผล
เนี่ย
<laughs> ปันผล
ใส่เลย
ให้พ่อสีเขียวหั่นขึ้นเบาเดียว
โตน่ะให้มันน้อยโตนะโตเบอร์เจ็ดที่ปรุงซื้อให้มันน้อย
เอาปิดคลิปไปติ ขอบใจแล้วก็สิเบิดเพียงส่ำนี้ได้พี่น้องเอ้ยสาวสุกก็สิไปพักผ่อนก่อนเมื่อย <laughs> มาแต่สวรรณเขตเดินทางมาไกลเนาะ <laughs> เพื่อสิมาฮอดเมื่อยว่าแม่ญี่ปุ่งมื้อแลง
หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่ญี่ปุ่งขอบคุณให้พรในติให้พร เอฟ ซี ในที่เบิ่งคลิป
ให้ร่ำรวยกว่าเก่าหั่งมีขึ้น
อืมแม่ญี่ปุ่งก็คืนแน่นะพี่น้องเนาะ
ร่ำรวยแฮง <laughs>
<laughs> อ่าอ่าอ่าเป็นว่าซื้อปิ้งไก่หน้าปงมากินพี่น้องเอ้ยมื้อแลงสิกินปิ้งไก่หน้าปง
ดีนะบ่ได้ทำอีที่พอดมันเนื้อมัน
ไป พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนแหละที่คันบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็คือสิมาบ่ฮอดจุดนี้เนาะคือสิบ่บ่มีเงินเดือนหั้นแหละทุกคนบ่มี เอฟ ซี บ่เบิ่งคลิปให้ก็คือสิบ่ได้เงินเดือนบ๊ายบายนะล่ะบ๊ายบายมื้ออื่นสิไปหาใส่เบ็ดกบ
เออตัวนี้นี้
สีดำ